จี๊ดอะครับแทงได้เหรอ
อืมครับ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 ได้ได้
ขึ้นไปแทงให้หน่อย
อุ๊ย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 โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเกือบตายนะ
เอป้อมไปเอป้อมไป เออสวยสวยอัพเฮ้ยเฮียมันจะโยนมึงเข้าบอไอ้เฮีย
<laughs> กูรู้แล้วกูรู้แล้ว มันจะโยนกูเข้าบอลช่วยด้วย
เฮ้ยเฮียมันจะโยนมึงเข้าบอ มึงกรีดดิมึงกรีดดิโอ้ไม่มีมันกรีดกรีดชีสมีไอ้เฮีย
ไม่บาดา
เอาชีสเข้ามาเอาชีสเข้ามาก่อน
เออ
มึงกรีดให้ได้กรีดให้ได้กรีดให้ได้ เอาสวยสวยสวยกรีดกรีด
ไอ้เหี้ยกูกินแล้ว
Manta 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 ถอยมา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 มีชีสอยู่มีชีสอยู่ กดชีสกดชีสเออโอเค ยิงบ้านยิงบ้านยิงบ้าน
ไอ้เหี้ยกูเป็นมึงเห็นกูไหมเนี่ยกูพยายามยิงบ้านอยู่
<laughs> กูเห็นแล้ว
โอ้ โอ้
รู้แผนดี
โอ้ โทษครับ
เฮ้ยอยากเห็นมึง
โทษ